สวัสดีครับ ก็ ผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER นะครับ ก็บริษัท ENRICH FOGGER นะครับ ของเราขายเกี่ยวกับพวกเครื่องกำจัดแมลงชนิดต่างๆนะครับ รวมถึงน้ำยากำจัดแมลงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ทางบริษัทจะมาแนะนำตัวเครื่องกำจัดตัวเลือด STEMAR นะครับ ก็เรามาดูหน่อยนะครับว่าเครื่องกำจัดตัวเลือด STEMAR เนี่ยเป็นยังไงและมีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็จะขอแนะนำเกี่ยวกับการฆ่าตัวเลือดก่อนนะครับ ก็โดยเมื่อก่อนนะครับวิธีการฆ่าตัวเลือดเนี่ย เราจะใช้สารเคมีในการกำจัดตัวเลือด ซึ่งถ้าใช้สารเคมีกำจัดตัวเลือดเนี่ย มันจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวและผู้อยู่อาศัยครับ อย่างเช่นบางทีจะได้ข่าวว่านักท่องเที่ยวติดโรคเป็นโรคอันนี้เป็นโรคอันนี้จากการนอนโรงพยาบาล เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเหมือนเวลาที่เราฉีดเคมีลงไปที่เตียงเพื่อกำจัดตัวเลือดเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะติดเชื้อเคมีตัวนั้นด้วยนะครับและอาจจะเกิดอาการป่วยและถึงอาจจะเกิดถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ ก็แต่ในวันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำนวัตกรรมจากประเทศอเมริกาครับ เป็นเครื่องพ่นกำจัดตัวเลือด STEMAR ครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้นะครับทำจาก พลาสติก ABS คุณภาพดีนะครับ ก็วิธีการทำงานนะครับง่ายมากครับ เพียงแค่เติมน้ำลงใน ตัวเครื่องนะครับ ก็เติมน้ำลงตรงนี้ครับ ประมาณ 3 กระป๋อง ในกล่องเนี่ยเราจะมีกระป๋องให้นะครับสำหรับเติมน้ำ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของเครื่องกำจัดตัวเลือด STEMAR นะครับ โอเค เมื่อเติมน้ำลงไปในเครื่องปุ๊บรอประมาณ 10 นาทีเครื่องทำงาน หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีการใช้งานครับ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้ครับ ถ้าลูกค้าดูครับ กดปุ่มปุ๊บมันจะมีระบบ auto lock ด้วยครับ เพียงแค่นี้เครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ควันเนี่ย ร้อนถึง 100 องศานะครับ ปกติแล้วเนี่ยตัวเลือดเนี่ยจะตายเมื่อโดนไอความร้อนประมาณ 60-70 องศานะครับ แต่เครื่องเนี่ยร้อนถึง 100 องศาครับ นี่ครับอุณหภูมินี่จะร้อนมากเลยฮะ ครับวิธีการใช้งานยังไงใช่ไหมครับ ตัวเลือดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะหลบอยู่พวกใต้เตียงขอบเตียง แล้วก็พ่นไปตามจุดที่ตัวเลือดอาศัยอยู่นะครับ อาจจะเป็นขอบเตียงหรือว่าอาจจะพลิกมาอยู่ใต้เตียงนะครับ เมื่อตัวเลือดสัมผัสกับไอความร้อนจากเครื่องพ่นกำจัดตัวเลือด STEMAR ตัวก็จะตายทันทีนะครับ การทำงานง่าย ๆ ก็คือ เราเจอตัวเลือดที่ไหนเราพ่นไปที่นั่นตัวเลือดจะตายทันที รวมถึงรังไข่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ไม่มีสารเคมีตกค้าง เพราะว่าใช้น้ำเปล่าใช้พลังงานไอความร้อน ระบบไอความร้อนในการฆ่าตัวเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อผู้พักอาศัยสัตว์เลี้ยงแล้วก็เด็กนะครับ ก็ ตัวนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าสนใจในตัวเครื่องพ่นกำจัดตัวเลือด STEMAR เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER จำกัดนะครับ ก็เรามีทีมงานคอยบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ